ดูที่ต้นไม้อะทุกคน ต้นไม้ในบ่อปลา <laughs> เลยตักเอาหินขึ้นมาด้วย เก็บหินทิ้งก่อนนะคะทุกคน หินอยู่กับปลาเนาะ อันนี้ปลาไปอยู่ที่อื่นกันเนาะ อ๋อตัวนี้เหรอ วางขึ้นนะ เลยตักเอาหินขึ้นมาด้วย เก็บหินทิ้งก่อนนะคะทุกคน หินอยู่กับปลาเนาะ อันนี้
ความสะอาดสระเนาะ เดี๋ยวยายจะเอากล้องไว้ไกลๆก่อนนะทุกคนกลัวมันจะตกน้ำเนาะ <laughs> ยายเลยไปตักขยะก่อนนะ
คนตรงนี้อะทุกคน ที่ตะกอนอะเต็มไปหมดเลย ก็ดอกไม้ดูดิดอกไม้กลายเป็นสีนี้หมดเลยทุกคน
ทุกคนยายเลยจะพาทุกคนมาเตาะมาตักขยะบ่อปลานะคะ ทุกคนที่ตะกอนเนาะ ที่ตะกอนตรงเนี้ยจ้ะที่ในบ่อปลาของยายเลยเนาะ
ปลาไปอยู่ที่อื่นกันเนาะ อ๋อตัวนี้เหรอ วางขึ้นนะ
ความสะอาดสระเนาะ เดี๋ยวยายจะเอากล้องไว้ไกลๆก่อนนะทุกคนกลัวมันจะตกน้ำเนาะ <laughs> ยายเลยไปตักขยะก่อนนะ
เต็มเลยทุกคนใบไม้จ้ะเนี่ยดูที่ต้นไม้อะทุกคน ต้นไม้ในบ่อปลา <laughs> เต็มเลยทุกคนใบไม้จ้ะ นี่ ในบ่อปลานะทุกคน กลายเป็นสีนี้หมดเนาะ
ความสะอาดสระเนาะ เดี๋ยวยายจะเอากล้องไว้ไกลๆก่อนนะทุกคนกลัวมันจะตกน้ำเนาะ <laughs> ยายเลยไปตักขยะก่อนนะ ทุกคนยายเลยจะพาทุกคนมาเตาะมาตักขยะบ่อปลานะคะ ทุกคนที่ตะกอนเนาะ ที่ตะกอนตรงเนี้ยจ้ะที่ในบ่อปลาของยายเลยเนาะ
เอาหินออกก่อนนะทุกคน หินตรงนี้จ้ะ โอ้ยหินก็ติดขึ้นมาด้วย ไม่ใช่เครื่องกรองอ่ะหลุดอยู่ตรงนี้หมดจ้ะทุกคน
จ้ะ เดี๋ยวก็มันจะทำให้เครื่องกรองเราอุดตันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยายเลยจะไปตักออกก่อนเนาะ ทำความสะอาดจ้า
ตรงนี้จ้ะทุกคนเครื่องกรองมันจะเสียเนาะ ถ้าเราไม่ตักนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเครื่องกรองมันจะเสียจ้ะ ขยะ ใบไม้
ทุกคนยายเลยจะพาทุกคนมาเตาะมาตักขยะบ่อปลานะคะ ทุกคนที่ตะกอนเนาะ ที่ตะกอนตรงเนี้ยจ้ะที่ในบ่อปลาของยายเลยเนาะ
เอาออกก่อนนะดูดิดูดิเยอะมากเลยจ้ะ เนาะเราต้องทำออกก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นใบไม้กองอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคน เพราะมันอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ทุกคน มันอยู่ใต้ต้นมะม่วงจ้ะ เอาออกก่อนนะดูดิดูดิเยอะมากเลยจ้ะ เนาะเราต้องทำ เอาออกกันหน้าดูดิดูดิเยอะมากเลยจ้ะ เนาะเราต้องทำ โอ้หินก็ติดขึ้นมาด้วย ดูดิเครื่องกรองอ่ะหลุดอยู่ตรงนี้หมดจ้ะทุกคน เยอะมากๆเลย ตักเอาหินขึ้นมาด้วยจ้ะทุกคน เลยตักเอาหินขึ้นมาด้วย เก็บหินทิ้งก่อนนะคะทุกคน หินอยู่กับปลาเนาะ อันนี้ความสะอาดมันนะคะบ่อปลาเนาะ เอาออกกันหน้าดูดิดูดิเยอะมากเลยจ้ะ เนาะเราต้องทำเอาออกกันหน้าดูดิดูดิเยอะมากเลยจ้ะ เนาะเราต้องทำ เหยียบปลาเลย มันจะได้ดูปลาเราสะอาดสะอาดหน่อยเนาะ จ้ะเยอะมากทุกคน ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไม้นี่เต็มหมดเลย แล้วเราก็จะดันมันไปทางโน้นก่อนนะคะทุกคน ที่ใบไม้เต็มไปหมดเลย ความสะอาดสะเนาะ เดี๋ยวจะเอากล้องไว้ไกลๆก่อนนะทุกคนกลัวมันจะตกน้ำเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปตักขยะกันนะ เราตักมันออกเครื่องกรองเราก็จะได้สะดวกสบายไงทุกคน เครื่องกรองทำงานหนักมากๆเลย ปลิวมาเต็มหมดเลยจ้ะ ทำความสะอาดบ่อปลาจ้าทุกคน นี่ ในบ่อปลานะทุกคน กลายเป็นสีนี้หมดเนาะ เราตักมันออกเครื่องกรองเราก็จะได้สะดวกสบายหน่อยทุกคน เครื่องกรองทำงานหนักมากๆเลย เอาออกกันหน้าดูดิดูดิเยอะมากเลยจ้ะ นะเราต้องทำ
ความสะอาดสระเนาะ เดี๋ยวจะเอากล้องไว้ไกลๆก่อนนะทุกคนกลัวมันจะตกน้ำเนาะ